อยากนอนแห้ง
สบายดีปะลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อน
โอเค
พอๆกับซ่องน้องอรคือเก่าปะลุง
สบายดีปะลุง
ปลาล
อืม
ุ
ซองไอ้น้องซอยจุปะเนาะ
ง หวาน
อืม
บ่จุซอยดิบ
บ่จุว่าซั่น
บ่กล้าจุมันดิบ
ซอยซุปลงไว้หนึ่ง
ซอย
มันดิบมันแดง
สิซอยซุปลงจุบ่ไหว
เด็กน้อยบ่ให้กินดิบกินแดง
เห็นนะ
อ่า
อาเจ็ดเมนูหยังก่อนนี่
อันนี้บ่เพิ่นเอาสิเฮ็ดลาบขมพุ่นน่ะ
อ๋อลาบคมว่าซั่น
แบบขมตายบ่เอาเรื่องพุ่นน่ะ เออ
มันเกียมเฮ็ดได้กินเฮ็ดงาน
เบิ่งอันนี้ก่อน
ผูกแขนแม่ใหญ่ปะลุง
อ่อนไปลงไว้
เฮ็ดผูกแขนน้อยปะลุงก็มีแต่แต่พี่แต่แต่น้อง
จ้างเราวงแก่ตู้มาสิบรถสิบล้อ
ปะตา ตู้เฮาก็พังได้นะบ่ได้ยากจ้าง
เออ
ลูกเฮ็ดเวียกตั้งแต่เช้ามื้อนี้ปะลุงเอ้ย
อันนี้เอาผ้าริ้ว
ผ้าขี้ริ้ว แม่นจ้ะบ่
ผ้าริ้ว
บ่แม่นติ
แม่นเนาะบ่แม่นเนาะ
เขาเจ้าเอิ้นอิหยังกันวะอันเนี้ย
บ่ฮู้คือกัน ส่วนหลายเขาเอิ้นว่าดำมันดำๆอันนี้นะ
บ่ บ่แม่นหยังใส่อืมตัวเขาเจ้าเอิ้นคะน้าคะน้าน่ะบ่แม่นอันนี้บ่
เออตาเคิงอันนี้นะโอ้ยลืมไป
ตาเคิง
อืม อันนี้ตัวมันเป็นตะเป็นยัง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 อย่างนี้นะ
คะน้าอันนี้น่ะ ยังแยงยังแยง
นี่ข้างหน้ามันเด้อ อันนี้เขากินได้อยู่เพราะว่าเขาลวกซุกแล้วเดี๋ยวงั้นอาจจะส่วนเนาะว่า
มันสุกแล้ว จุสุกว่าซั่น
เออ เด็กน้อยพอกินดิบกินแดงกันอย่าง
<laughs>
อันนี้หักก็ซุกแล้วอันนี้นะ
เฮาบ่ได้กินแดงเฮากินดิบ
เออ มันซุกแดง
คุยแจ่วพี่อะคมๆไปเลย ผักอยู่ไสเอามา
พักลง
<laughs>
จะเอาเห็ดนี้ออกอะไรไปลงไหม
โอ้ยแซ่บ แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ แบบนี้ป้อมเจ็บ
เอาตับหวานมากันคุยดู
หวาน อยากกินมันดิบ ถามมันชุบซะก่อน
แต่ว่าแซ่บบ่จักเห็นเขาเจ้ากินเนาะ
โอ้แซ่บเลย เออไม่อยากรอเลี้ยงกระเพาะเลย อืม ตัวนี้ก็แซ่บอยู่เด่น
เดี๋ยวบอกผมเนี่ย ทำไมการตัวนี้
ซอยใส่ลาบ
บีสำเร็จป๊าดโธ่
เอาแบบ ผมแบบรับตาไปเลย
แก่กับเบาหวาน
<laughs>
ช่วงนี้บ่ได้จุ อีกวันอาทิตย์หน้าสิย่านได้จุสมใจอยู่
อยู่
ขอนมีงานบุญบาน
ที่หน้าบ่
บุญบานเฮา
เฮาสิฮุบอันเครื่องลงไปอยู่นาพุ่นเฮา
เฮาก็สิฮุบเครื่องมาไปอยู่วังตาด
<laughs> เนื่องจากว่า
พบบุญบานบ่มีเงิน
พบบุญบ้าน
มีแต่บุญ
หมู่มากอะยางเฮาสิปบลงไปนอนนาเฮา
รถยังบุญบ้านบุญเรือนเฮา
คันไผอยาก
<laughs> แล้วหมู่มาที่หมู่มันมาเฮือนเฮาบ่
มา เวลาหมู่มากินบุญบ้านเฮาเฮาก็สิก้อยกระป้อมสิกินเฮาก็หากระป้อมขายที่นา
<laughs> เฮาน่ะสิปบลงมาอยู่บ้านเอออยู่นาเฮาน่ะ
อืม หากระป้อมหาติ๊กจักจั่นหาแมงแคง
<laughs> อืม เอามาไว้เสือบ่
อืมไม่ใช่ ปนกบปนกระปูฮะ
<laughs>
หากินแบบบ้านเฮาเลย เฮาบ่มีเงินซื้อซีน ซีนก็พูดละพันใส่ถุงยางหกคูณสิบสี่มา
ครอบครัวตัวเองกิน
อืม
ก็ยังบ่อยากอิ่มนะพันหนึ่งนะ บ่คู่กันกับอันงัวเอื้อบ่ไล่ได้เนาะ
อืมฟังเธอน้ำต้ม ผักต้ม
อืม
ใจมันน่ะ
อืม ผักต้ม
คือกันกับงัวเอื้อบ่ไล่นี่โหพันหนึ่งจำนะหัว
พันหนึ่งหาบมา
<laughs> จำสิกินไปเลย
ชิ้นกับเฉพาะชิ้นก็ไม่อยู่ประมาณหกห้าเจ็ดกิโลคันบกว่า
ได้หลายเติบเนาะ
อืม
ว่าจะได้ตากซีนหลอดอยู่เลย
จนบ่ได้คั่วหัวมัน ผักส่วนหัวจนปลาให้เจ้าของงัวจะเป็นลูก
มันได้หลายโพด <laughs> บ่เอาส่วนหัว
หลายพอจนว่าส่วนหัว วันนี้สุกแล้วก็กินอยู่
บ่มีจะหยุด
แนมหาข่าวแล้วใช่ไหม
อดใจบ่ไหวแนมหาติบข้าวแล้วตอนนี้
กินข้าวเด้หิวคือกัน
จักอยู่ไสติบข้าวนะ
แล้วที่จะ เช้าก็แต่สี่โมง
ไปหามาให้ ทางนี้กำลัง
กินเบิดสามสิบ
แกะข้าวต้มปะลุง
กินใหญ่ๆที่มันก็บ่เบิดดอก สบายดีพี่น้อง
แกะข้าวต้มขูดมะพร้าว
หยัง โตเก็บไว้ดีพี่น้อง
สิตัดข้าวต้มปะลุง
ขูดมาข้าว ขูดมาข้าวก็เจ้ามือแห้งงำได้
<laughs> สิเฮ็ดข้าวต้มตัดว่าซั่น
ปวดมือ
ไปเดี๋ยวขูดมะพร้าวแล้วมันแห้งเด้
รอยแข้งก็เหยียดออกแล้ว
<laughs> ลอยแข้งลอยแขนนะครึ่ง แกะกาบมันออกปะลุงมัน
โดยแข่งกันเห็นไพ่มัด
<laughs>
ไทยวัดก็เฮือก็ลอยเบ้อ คนชื่อมาใหายวาน
สังเกตข้าวต้ม
คุณแท้
ใส่ในหมักถั่วคักแหน่ปะลุง
เออ
ใส่ในหมักถั่วไปนำ ตัดข้าวต้มแล้วก็
บอล เออมา
อ๋อทางนี้ได้ติบข้าวแล้วป้าลุงโห จนหยุดซอยไปเลยทางนี้นะ
เป่า เป่าซะก่อนเขาฮ้อน
<laughs>
แล้วตื่นตั้งแต่สี่โมงเลย
แต่สี่โมงเช้าอะ
อืม
มานอนต่อ
มานอนต่อฮะ
สามโมงนี่แหละ
<laughs> ว้าทู
เรียกเขียวให้ปาก ลูกว่าปู
<laughs> คำขาวใหญ่สมสมหิวข้าวอยู่
บ่แม่นอันกินธรรมดาปะลุงอันนี้นะโคตรกินน่ะ
ยำตักแหล่เด้อ
โคตรกิน
มันกินแล้วก่อน
ลูกมาพูดตัวเอ้ยแจ้งคุณจะให้เขาไปตัว
สี
นี่ก็นอนอีกแล้ว
สีพี่น้องสีแบบ
<laughs>
กินแหน่ซอยน้ำ
กินแหน่ซอยน้ำ
อืม
เฮ็ดกินเด้
<laughs> เฮ็ดกิน
ต้องเห็ดทั้งกิน
<laughs> นี่แหละเขาจังว่าเฮ็ดกิน
อืม
คันบ่กินน่ะเขาบ่เอิ้นว่าเฮ็ดกินเขาเอิ้นว่าเฮ็ดซื่อๆ
มานะ มาเด้อมาเด้อ
อืม
ได้
เออยังมันเบิด
อย่ามันเบิด
โอ้ย
บ่เฮ็ดกินบ่
อืม
เขาจะเอิ้นว่าเห็ดกินทั้งเห็ดทั้งกินแม่นแล้วที่เขาเอิ้นขอบเขตเลย
อือ คันบ่เฮ็ดกินแล้วเฮ็ดแล้วถอกถิ้ม
มันเขาเอิ้นว่าเห็ดกิน บ่ไหวหิวเลย
เฮ็ดจังจุบ่
แม่นแล้ว
จุและเจ้า
สวัสดีปะลุง
โอ้พอมีฮะก็มาว่าซั่น
แม่น
นอนตื่นสวยอีหลีเจ้านี่
บ่
ซ้ำเช้า
มามาเบิ่งว่า
ซ้ำเช้าแล้วว่ะ
บ่ต้าสิเฮ็ดแบบใดและโนหยัง
อือฮึ
บ่ก็ได้ว่าซ้ำเช้าบ่
เบิ่งคักแล้ว จักยามใดล่ะสิแล้วอันเรื่องซอยเฮานี่
สุกดิบๆพี่น้องเอ้ย
คอยซอยคอยกิน
<laughs> ทั้งซอยทั้งกินเด้เฮ็ดกิน
อืม
อ้าวเขาปุ่นไพ่ผมมา
อุ่นท้องเขาไปหลายเติบ
มันสิอืดอยู่ดีแล้ว
บ่ได้ยากลบคนเป็ดประมาณ
<laughs> ว่าเตรียมไว้แล้วบ่
เริ่มแล้วเดี๋ยวเนาะ
มีแต่ท่าย่างอย่างเดียวว่าซั่น
นั่นแล้ว
ตกเป็นคู่
พี่อ้าย
ย่านย่านแต่บอกว่า
เขาเจ้าเอิ้นอิหยังวะนี่คะน้าบ่
อืม
อิหยังอะซะ
เขาเอิ้นพุงมันเหรอ
อืม
พุง
อืม
แม่นบ่
คันหน้ามันน่ะคือสิอันเบิดแล้ว
อิหยังมันแหละมันมันแล้วมันตัวใดเป็นคะน้ามัน
คนคนดีแต่หัวปีมันคันหน้าอันเบิด
<laughs>
มันขาดเบิดล่ะ
ข้างหน้าตะเคิงเออ
อันนี้น่ะพุงมันบ่
แม่น
อืม
พุงมันหย่อมันคือสิเบิดแล้ว
หยอมันเห็นเห็นแต่บ่าวจับอยู่
หยอมัน
หาเอาเฮา
ใด
เบิดแล้วที่เขาคุยเรื่องนั้น
บ่
อ่า อืม
นี่แล้วพออยู่นี่เป็นเอานี้รถ
อันนี้ก็คือพวงหย่อมันตัวนี้
พวงยอ
หย่อมันระเบิดเลย
ระวังเกี่ยวบ่ขาดเด้อ
ยกมาแล้ว
<laughs> ให้ให้ก็ซะอ้อยอันเขี้ยวบ่ตอนน่ะ
เอาเอา ยกขึ้นมาพี่พี่น้องของย่างเยอะแยะพี่
พอมีสิรีวิวอันของย่างว่าซั่น
ก็แกะ
<laughs> ของแก้ว
ของแก้มมันพี่น้อง
ปลาหวาน
ปลาหวานแล้วก็
โอ้หายากเลยนะ
ปลาอิหยังก่อนนะ
มาจาก มาจากฝั่งไทยเด้อสปอร์ตบ่ฮู้
ปลา
อืม
คือกัน
ปลาหวานปลาทู
มาจากฝั่งไทย
หากที่ฮู้แน่ๆนะว่าป้าแห้ง
ปลาทูบ่
อืม อันนี้เห็นอะไรลวกลวกบ่
อันนี้ได
อันนั้นต้มต้มนั่น
อืมปลาทู นี่ปลาหวานนะสัน
ไม่ซุปบ่ได้เลย
สองถาด
มันคือเรื่องติด
ลวกเลย
ลวก
จุ่มลงเลย โคตรพญามันก็อยู่ในนี้นะ
คุยเลย เอาลงกันร้อยแจวเลยพี่ไอตอนใหญ่ๆ
บ่ไหว
<laughs>
ยันตื่นตะเหลือกตะสดเนี่ยเนาะ
คัดสิ้นสดก็ไหวอยู่
นี่นะสินจดเนี่ยแดงนี่ สิได้บุยพักเนาะ
มันคั่วแล้วใหม่ๆอยากจุอยู่ อยากจิ้มกินกินแบบแดกแดกแดก ปาดเดี๋ยวเราจะ
ตอนเนี้ยยังบ่มีไผสวยหนาเลยปะลุงเอ้ย
โอ้เฮาช่วยอะไรได้
จักโลนี่นะ
สี่โล
ช่วยแล้วบ่
ว้ายช่วยอะไรกูไปเอาสิไปได้เฮา
สิ้น
ว่า
สิ้นสี่โลนี่นะ
<laughs> เพราะแต่ละมันยามกลางคืนแล้วตื่นเช้ามาสวยใหม่แล้วเนาะ
สี่โมง
อืม
บ่หลายปานใดงบบ่หลาย
คือบ่ลงมากัน
โอ้ชิจุตัวนี้บ่บาดนี้
บ่
โบ
<laughs>
หนังบ่แรงแล้ว
บ่กล้าจูนั่น
เอ็นนี่พ่อมาเคี่ยวจนกันแขวหลุดออกก็ยังบ่แหลก
ลวกก็บ่ขูดออก ขูดออกข้าวจั่ว
โควิดมายามแล้ว
โควิดมายามเด้อ
ลงลงเผามันโล
ห่างกันเด้อห่างกันเด้อ
มันโควิดมาลงเผามันโล
สองเมตรสองเมตร
เดี๋ยวไปเห็นกินสบาย
<laughs> เปลี่ยนกันข้าวเฮ็ดกินกัน
มามา บ่ตัวลวก
เออเอาตัวนี้ก่อนไปมันสุก
เขาก็สิ
<laughs>
เบิ่งได้สิช่วยเขาเลย
เปลี่ยนคิวกันเข้าว่าซั่นเปลี่ยนคิวกันสองพ่อลูกเปลี่ยนคิวกันเข้าซอยจุบ่
บ่เขาสิช่วย
แม่น
มาพี่เอาไว้เนาะ
เรียกกระโดดตัด
หอมบ่เข้า
ผู้สามิวกำลังสิช่วยเขาทางนั้นปะลุงเฮาก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกแล้วปะลุงบัดนี้
บา บาดมันล้นปากกระโจกลงใส่มะพร้าวก็มันเป็นได้
มาฮอดนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องออนในเด้อปะลุง
เนื้อเปล่ามันก็โลก
สบายดี
ห่วยจะบ่ยังมีดเป็นตาย้านแท้ <laughs> พ้อกันคลิปหน้าปะลุงสวัสดี